เคยสงสัยกันไหมทำไมอเล็กซ์อัลบอน ชาลส์เลอแคร์หรือแม็กเวอร์สแตปเปนและนักขับฟอร์มูล่าวันอีกหลายๆ คนถึงอาศัยอยู่ที่โมนาโก ทั้งที่บางคนไม่ได้มีถิ่นกำเนิดจากแถบนั้นเลย PALM Kullaya จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ค่ะ โมนาโกเป็นประเทศที่เล็กที่สุดอันดับสองของโลก ด้วยเนื้อที่ สองจุดหนึ่ง ตารางกิโลเมตร หรือถ้าจะพูดให้เห็นภาพก็คือเล็กกว่ากรุงเทพมหานคร หนึ่งพัน เท่า แต่สาเหตุที่ประเทศเล็กๆนี้กลายเป็นประเทศของบรรดามหาเศรษฐีเพราะมันมีข้อดีเกือบครบทุกด้าน
Wow.
โมนาโกเป็นประเทศที่ไม่มีการเก็บภาษีรายได้และภาษีมรดก รายได้ของประเทศจึงมาจากการท่องเที่ยวโดยเฉพาะคาสิโนนั่นเอง เมื่อไม่มีการเก็บภาษีค่าครองชีพก็สูงลิ่ว ว่ากันว่าอพาร์ตเมนต์ที่โมนาโกมีราคาตารางเมตรละ สี่ ล้านบาท หรือว่าถ้าจะซื้อห้องเล็กๆสัก ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรเนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นที่ประมาณ แปดสิบ ล้านบาทค่ะคุณขา แต่ค่าครองชีพที่แพงหูฉีก มันก็ถูกทดแทนด้วยสวัสดิการดีๆหลายอย่างที่โมนาโกมีระบบรักษาความปลอดภัยสูงมาก กล้องวงจรปิดคมชัดทุกๆ สิบ เมตร ใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อพาร์ตเมนต์ต่างๆ ที่มีกล้องวงจรปิดก็จะเชื่อมต่อกับระบบการส่งสัญญาณถึงสถานีตำรวจโดยตรง ส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจของกรมตำรวจโมนาโกก็จะต้องเข้ารับการฝึกอย่างน้อย สอง ปี และต้องมีเจ้าหน้าที่ที่คอยรับรองประชาชนเฉลี่ยหนึ่งนายต่อหนึ่งร้อยคนเชียวนะ ส่วนเรื่องสภาพอากาศก็ดีเยี่ยม เพราะว่าติดชายฝั่ง มีสกีรีสอร์ท มีเรือยอชต์ให้ปาร์ตี้
Wow.
แถมยังเดินทางออกไปประเทศอื่นๆในยุโรปได้สบายๆ ก็สบายชนิดที่ว่าถ้านั่งเฮลิคอปเตอร์ไปสนามบินนิสใช้เวลาเพียง เจ็ด นาที หรือขับรถก็เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น เมื่อทุกอย่างอยู่บนคำว่า Luxury โมนาโกจึงเป็นประเทศที่ต้องสะอาดสะอ้านหรูหราทุกระเบียบนิ้ว สวัสดิการด้านสุขภาพก็ดีเยี่ยม การศึกษาก็ไม่ด้อย เพราะมีแต่โรงเรียนนานาชาติ และแน่นอนโมนาโกเป็นสนามแข่งขัน F1 รายการโมนาโกกรังปรีที่ใช้เส้นทางรอบเมืองเป็นสนามแข่ง ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่บรรดานักขับจะปักหลัก และรู้สึกเหมือนว่าที่นี่เป็นบ้านอีกหลัง พูดง่ายๆว่าโมนาโกนอกจากจะเป็นบ้านของบรรดานักขับ F1 แล้ว มันก็ยังเป็นสุดยอดดินแดนสวรรค์สำหรับคนมีเงิน และคนที่ต้องการทำธุรกิจแบบที่ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเอง เห็นแบบนี้แล้วอยากลองถูกลอตเตอรี่สักงวด แล้วไปตามรอยนักขับ F1 จริงๆเลยค่ะคุณค่ะ